หัวใจหลักมันอยู่นี่จ้า ปลาร้านครพนมนะคะ ปลาร้าเสียงบัว นัวๆ เลยค่ะ ของแม่ย่าจ้า พอน้ำเดือดนะคะ เฮากะใส่ทูนลงไปค่ะ แล้วก็เติมปลาร้าเด้อ ใส่ปลาร้าลงไปแล้วก็คนๆ เนาะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือก็เป็นเกลือกะท้อนะคะ เติมน้ำปลา ผงนัวนะคะ สักหน่อย แล้วก็รอมันเดือดทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วค่อยใส่ผักเข้าไปนะคะ อร่อยนัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงทูนใส่หมูนะคะ ใส่ผักอีตู่ปลอดสารพิษนะคะ กลิ่นหอมจ้ะ ทานอัน เอามากินยามเที่ยงนะคะ พี่น้องกะ โอ้ แซ่บค่ะ ไปกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า